กูแดกน้ำละ พอดีมิกซ์เป็นแฟนคลับของเพจหนึ่งนะครับเพจชื่อบันทึกภาษาไทยของผมนะครับของคุณอิซากะนะครับผมนะเขาก็สงสัยว่าน้ำที่กทม.ตั้งเอาไว้ตามริมทางเนี่ยที่เป็นน้ำประปาดื่มได้เนี่ยมันดื่มได้จริงหรือเปล่านะครับผมแต่ก็เขาก็ยังไม่ได้ลองดูนะครับเดี๋ยววันนี้มิกซ์ก็สงสัยก็เลย ไปลองดูก็ได้เนาะไปกัน
และตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ก็คือที่ราชเทวีนะครับผมและเราก็จะมาทดสอบนะครับว่าน้ำประปาของกรุงเทพเนี่ยที่เขาตั้งบริการเราไว้เนี่ยดื่มได้จริงหรือเปล่า โดยการวัดจากค่า TDS นะครับก็จะมีเครื่องตรวจค่า TDS เนอะหรือว่า Total Dissolved Solids นะครับผมนะว่ามีเกิน 500 ppm หรือเปล่านะครับซึ่งทาง WHO นะครับกำหนดไว้แล้วนะครับว่า น้ำประปาที่ดื่มได้หรือว่าน้ำดื่มของเราเนี่ยไม่ควรจะมีค่า TDS เกินกว่า 500 ppm นะครับมาเราก็จะมาทดสอบกันเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะใช้ ของสาธารณะหรือว่าอุปกรณ์ภาชนะทานอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ควรจะพกนี่แอลกอฮอล์ของดร.มีนนะครับผมนะแอลกอฮอล์ดร.มีนเป็นแอลกอฮอล์ 75% สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99% เลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็น food grade นะครับผมสามารถใช้ได้กับ ของที่เราใช้เข้าปากนะครับผมนะฆ่าเชื้อโรคได้นะครับยุคโควิดก็ต้องพกเอาไว้นะครับผมแอลกอฮอล์นะครับ มาเราก็จะมาทดสอบกันว่าน้ำมี ค่า TDS เท่าไหร่ โอเคค่า TDS ของน้ำดื่มสาธารณะที่กรุงเทพมหานครจัดไว้ให้นะครับมีอยู่ที่ 275 ถึง 280 ppm นะครับเลขวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับผมซึ่งนั่นก็คือมันสามารถดื่มได้ไม่เชื่อใช่ไหมมา ดื่มให้ดู
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ดื่มได้จริงๆนะครับผมนะ รสชาติก็ไม่แย่นะ ก็ถือว่าถ้าเกิดเราไม่มีน้ำดื่มกระทันหันอยากดื่มน้ำจริงๆก็สามารถพึ่งพาเจ้าน้ำดื่มสาธารณะตัวนี้ได้นะครับผม นะ แล้ววันนี้ in the MIX นะครับก็ต้องขอจบ การเขาเรียกอะไรอ่ะการทดสอบเนอะอันนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะครับนะก็
อิซากะซังโคโนมิซึวะโนเมมัส ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ขอเมานิดนึงนะครับตอนที่เราถ่ายน้ำประปาดื่มได้กันอยู่เนี่ยก็มีคุณลุงคนหนึ่งเดินมาใกล้ๆใช่ไหมคุณลุงก็มาต่อคิวใช้บริการนั่นแหละนะพอเราถ่ายทำเสร็จปุ๊บคุณลุงก็เดินมาใช้บริการนะครับโดยการหยิบผ้าขึ้นมาผืนหนึ่งนะครับแล้วก็กดน้ำประปาดื่มได้เอาผ้านั้นชุบน้ำนะครับแล้วก็เอาผ้านั้นเช็ดเท้าเช็ดเท้า แล้วก็แบบ กูแดกน้ำล้างตีน แดกน้ำล้างตีนคุณลุงไม่ได้มาล้างกันต่อหน้าอย่างนั้นเลยนะครับผมเพิ่งดื่มไปนะครับบาดใจเหลือเกินนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามนะค่า TDS ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า น้ำของกรุงเทพมหานครเนี่ย ไม่มีสารแขวนลอยอะไรเกินกว่าที่กำหนดนะครับก็สามารถดื่มได้แต่ก็อยากให้คำนึงถึงปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะครับเช่นพวกเชื้อโรคแบคทีเรียแล้วก็สารปนเปื้อนต่างๆนะครับเนื่องจากมันตั้งอยู่ริมถนนเนอะแล้วก็เป็นของใช้สาธารณะนะก็เลยต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วย แต่มิกก็ดื่มไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าปลอดภัยดีนะครับยังไม่มีการท้องเสียท้องร่วงแต่อย่างใดนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะครับก็นี่แอลกอฮอล์ดร.มีนนะครับนะ คือมิกฉีดไปก่อนที่จะดื่มใช่ไหมก็คือแบบอย่างน้อยก็รู้สึกว่าอย่างน้อยฆ่าเชื้อโรคไปส่วนหนึ่งก็ทำให้เราปลอดภัยขึ้นได้นะครับผมนะ ก็ ทุกคนก็พิจารณากันดูนะครับว่าจะเลือกดื่มหรือไม่เลือกดื่มนะครับหรือว่า เวลาไหนที่เราจะเลือกดื่มจริงๆนะครับผมนะก็พิจารณากันด้วยนะครับหากใครชอบการทดลองของมิกนะครับผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบา
In the mix.
ย